Reading for you โดย แมวเหมียว วันนี้เสนอ ภารสุตตคาถา จากหนังสือทำวัดเช้าเย็นและบทสวดมนต์พิเศษบางบท วัดโมกขวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ภารสุตตคาถา หันทะ มะยัง ภารสุตตคาถาโย ภะณามะเส ภาราหะเว ปัญจักขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ ภาระหาโร จะ ปุคคะโล บุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานัง ทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก ภาระนิกเขปนัง สุขัง การสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข นิกขิปิตวา คะรุงภารัง พระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว
อัญญัง ภารัง อะนาทิยะ ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่น ขึ้นมาอีก สะมูลัง ตัณหัง อัพพุยหะ ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้ กระทั่งราก นิจฉาโต ปะรินิพพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ
ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ การให้ปัญญาเป็นทาน มีคุณค่ากว่าการให้ทั้งปวง พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไป ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ